สวัสดีค่ะ วันนี้บิ้วชิวๆก็พามา มูอีกแล้ว <laughs> วัดดูแบบว่าเงียบสงบมาก เข้ามายังไม่เจอใครเลย พอดีวันนี้ ลุงมดสายมูพาบิวมาวัดอ้อมใหญ่ เป็นวัดค่อนข้างเก่าแก่แล้วก็โบราณมากนะคะ วิสายเข้า ยังไม่ทันไหว้เลยคือ ลูกค้าโทรเข้าแล้วงานเข้าแล้วจ้าโหขนาดนั้นเลย <laughs> มูขนาดนั้นเลย นี่ แค่แดน
เอ่อเดี๋ยววางไว้ในรั้วได้ไหมครับผมใกล้ถึงบ้านแล้วครับ
โอ้โห เชิญกราบนมัสการองค์หลวงพ่อขาว หลวงพ่อขาวค่ะ ที่นี่เงียบสงบมากเลย สังเกตได้ว่าบริเวณโดยรอบจะดูเก่าจริงๆ เก่ามาก ขนาดกาแฟยังโบราณเลยเมื่อกี้เจอ <laughs> ใช่ไหมคะลุงมด
อืม
ปีนี้ทุกมดสายมูเต็มตัว
ปลูกดอกไม้ที่นี่เลยนะฮะ
ได้ค่ะ โอ้เดี๋ยวให้ดูด้านใน
พอนั่งในดู
หลวงพ่อขาว หลวงพ่อโต โอ้
การบูชาพระมีทั้งซ้ายขวานะครับเหลืองๆเนี่ย
เราก็ต้องเริ่มจากจุดธูปไหว้ด้านหน้านี้ก่อนนะคะ นี่
สีเหลือง
ของวิวสีเหลืองค่ะ โห ก่อนท่านบูรณะท่านไม่มีหลังคาเหรอที่นี่ อันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมคะ กระถางหน้าโบสถ์ใครปักธูปที่กระถางหน้าโบสถ์ดอกไม้วางในพานหน้าโบสถ์แล้วสักการะขอพรด้านใน โอเค ไว้จากตรงนี้นะคะ แล้วค่อยเข้าไปกราบด้านในนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จนะคะ ตามคาถาบูชานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอพรด้านใน ปักธูปด้านนอกตรงนี้นะคะโหเก่ามากอะดูที่ข้ามดิ อุ้ยที่ข้ามสูงมากขอโทษนะคะ พอดีบิว
ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเขา
ค่อนข้างเตี้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ตัก
เดี๋ยวนะ
ปิงปองกันแล้ว
อุ้ย
หนึ่งหนึ่ง
ขอพรที่ถูกต้องนะคะ คือน้องอาซีค่ะ มาเซียมซีค่ะ
เลขอะไร
หนึ่งหนึ่ง
นี่ปิงปองค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
หนึ่งหนึ่ง
อุ๊ย
อ้าวเฮ้ย
ได้เลขเดียวกันเลยเหรอ มาละเลขเบิร์นงวดนี้หนึ่ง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 ต้องมา
ซื้อก่อนนะแป๊บนึง
จริงเหรอ เซียมซีได้หนึ่งปิงปองได้หนึ่งตายแล้ว เดี๋ยวนะ เรากำลังขอพรอยู่ในขณะที่ขอพรทำอะไรคะ
ซื้อหวย
เป่าตัง
แต่ละคน
สองคนเลยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาจริง
ไหว้พระไม่ถูกเลย
เฮ้ย ขอพรไม่มีสมาธิแล้วอาซีบอก
ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหม่
เอาแข่งแข่งกันกดแอปแล้วเอาดิ
เอาเลย เรามาใครจะได้ของกันไอ้
มา
ดิจิตอลหมดแล้ว
เอา
หมดแล้วไอ้มด
หาซื้อหน้าวัดจ้า
เอา กองสลากพัดดิ
สลากพัดแพงอ่ะใบละร้อยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ เหมือนอันเนี้ยขาวแล้วดำอยู่สองข้างแบบ
เออ ตายแล้ว
หมดว่ะ ต้องไปดูข้างหน้าแหละ
โหหลวงพ่อให้มาเลขเบิ้ลเลย
สลากพัดก็หมดเหรอ
เดินผ่านแล้วเณรน้อยเรียกอ่ะ เอ้ย เป็นไงล่ะ เห็นโบสถ์เก่าแก่อย่างเงี้ยยังมีความไฮเทคอยู่เด้อ มีกล่องด้วยอีก เอ๊ะ เขาเอาทองแปะไม้ขอนไม้พวกนี้ไว้ทำอะไรเอ่ย เป็นไม้แปะทองเหรอ นี่ทำไมไม้ทุกท่อนถึงมีการแปะทองเนาะ แล้วก็มี มีตรงนี้ด้วย โห ท่านองค์ใหญ่มากเลย แต่ดูจากโบสถ์ไม่เคยมีหลังคามาก่อนเนาะ หลังคาสร้างใหม่อะค่ะ นะ
ตีดังๆ
โอ้ ดังอยู่นะ โด่งดังก้องกังวาน เงินไหลมาเทมา นี่นะคะ อ่ะ มูซะหน่อย มูซะหน่อยจ้ะ หลังจากที่เราขอพรในโบสถ์แล้วนะคะ เมื่อกี้สอบถามคนพื้นที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีหลังคา หลังคาเพิ่งสร้างใหม่นะคะ เก่ามาก เราก็เคยฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเข้าโบสถ์ด้วย อยากให้มาทำบุญที่นี่กันเยอะๆจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปอู้ ไปที่แผงลอตเตอรี่ก่อนแล้ว กำลังจะชวนไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ จะอยู่ทางด้านออกมาจากโบสถ์อยู่ทางด้านขวา นะคะ มีซุ้มของท้าวเวสสุวรรณอยู่ ยังไงอะผู้ชายไปหาแผงลอตเตอรี่ก่อนแล้วอะ นี่อันนี้วิหารเก่าค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนของวิหารเก่านะคะ จากที่บิวได้เข้าไปศึกษาใน Google และ Wikipedia นะคะ ทราบว่าวิหารเก่านี่เป็นอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ในปัจจุบันก่อนหน้านี้สภาพจะมีแบบหลังคาเก่าๆมาก แล้วก็ได้รับการ บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะคะ เป็นบางส่วน ซึ่งก่อนหน้านี้เก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมมากเลยค่ะ เข้ามาด้านในเนี่ยจะรู้สึกถึงความเย็นเย็นมาก คือข้างนอกเนี่ยให้แดดร้อนไงก็คือข้างในคือเย็นเลยค่ะ ด้านในก็จะมีรอยพระพุทธบาทให้เราทำบุญกันนะคะ เลยเข้ามาหน่อยก็จะมีน้ำมนต์ น้ำเย็นๆเลยค่ะ สามารถนำกลับบ้านนะคะ ไปบูชาได้หรือว่าพรมๆนิดนึงนะคะ ที่ศีรษะนะ
ในโบสถ์มีต้นไม้แบบว่า แทรกแล้วติดไปกับกำแพงเลยค่ะ โห แสดงว่าอยู่มานานแล้วมากๆเลย จุดนี้ว่ายังไงอะ
ได้แล้ว องค์ท้าวเวสเขาจะอยู่ข้างในนั้นนะคะ องค์องค์อยู่
อ๋อ ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ
เจ้าเจ้าชุด
เราต้องไหว้ด้วยอะไรเอ่ย
เอาชุดไหว้ไหมหรือจะไหว้ดอกไม้
ดอกไม้ธูปอยู่ตรงนี้ แล้วมีพวงมาลัยกับประทัดอีกด้านโน้น
ค่ะ ต้องไหว้ด้วยดอกไม้แดงใช่ไหมคะ
อ่าขอเหรียญขอหยอดตู้
ค่ะ
อืมตรงนี้ตามกำลังศรัทธา
หน่อย ก่อนนะครูจะลงไปอยู่ในน้ำเหรอ
สวยมาก
อืมตัวครูต้องเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้นสวยมาก
ที่นี่เขาไหว้พวงมาลัยแดงเหรอคะ วันนี้ค่อนข้างเงียบไม่ค่อยมีคนเลย
พ่อปู่ท้าวเทพท้าวเวสสุวรรณ
อยากให้มาไหว้กันเยอะๆ นั่นลุงมดไปให้อาหารปลาแล้วเรียบร้อย ลุงมดไปทำทานแล้ว เรารู้แหละ นี่ ทำบุญแล้วก็ต้องทำทานนะคะ วิธีการทำทานของ พุทธศาสนิกชนเนี่ยคือ ลุงมดจับขนมปัง ส่วนเราก็แตะไหล่ลุงมดเอา <laughs> ดูดิ แต่ละคน
ให้ทั้งก้อนแล้วมันก็จะเผื่อแผ่ยังไงอ่ะ
มันมดมันขึ้น
เพราะว่าพวกเราว่าอยากมือเลอะ
อ๋อ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาบึก
ปลาดุกเหรอ
ปลาบึก ปลาสวาย
ปลาเยอะอยู่นะ
ปลาปลาเนี่ย
จบจับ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 
ปลาอะไรวะปลาหิมะ
นี่ปลาสวาย
ปลาหิมะไง
ปลาดอลลี่
แซลมอนหรือเปล่า
ดอลลี่ดอลลี่ดอลลี่
นี่ไง โอ้ปลาตัวใหญ่อะที่นี่ปลาตัวใหญ่อะ นี่ค่ะ องค์ท้าวเวสที่นี่นะคะร้อยห้าสิบปี เก่าแก่มาก ขออนุญาตองค์ท่านนะคะ ขอถ่ายเป็นวิดีโอบันทึกไว้นะคะ ชอบตรงกำแพงพวงมาลัยตรงนั้นจังเลยอ่ะ ดูขลังมากเลยอ่ะ ข้างๆเป็นอาคารเรียนเนาะ เป็นโรงเรียน
ผมแปลก
อืมที่สุดอะทัวร์แก่ๆของเราหลังจากไหว้เสร็จก็พักเข่าพักคอ
เข่า
พักเข่าพักคอ
ดีนะมีเก้าอี้ให้ทุกตัวเลย
นะคะ ไป
ก็นั่งรอแบบนี้รอ
ตรงนี้
นี่เราไม่ได้มาแก้ปีชงเราว่าเรามามูหาเลขแล้วล่ะ น่าจะผิดคอนเซ็ปต์ไปนิดนึง
แปด
อะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นโบราณสถานวัดอ้อมใหญ่นะคะ เดิน เงียบมากเลย มีน้ำดื่มฟรีด้วย กำลังแบบงงๆอยู่ ว่าอยู่ๆตัวเองก็มาที่นี่ได้ยังไงไม่รู้จักที่นี่มาก่อนนะคะ งงมาก ตั้งอยู่ตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมประวัติความเป็นมาไม่ปรากฏแน่ชัดแต่ประวัติ ตามคำบอกเล่ากล่าวว่าวัดนี้สร้างโดยพี่น้องสองคนซึ่งเป็นบุตรคหบดีทางคลองจินดาได้มาซื้อที่บริเวณปากคลองอ้อมใหญ่แล้วสร้างวัดนี้ขึ้นสิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่อุโบสถเก่าอยู่ด้านหน้าวัดซึ่งเดิมหันเข้าสู่แม่น้ำท่าจีนเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพลายต่อ ยื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังหลังคาเป็นทรงจั่วมีกำแพงแก้วล้อมรอบและยังมีซุ้มเสมาหรือบางซุ้มปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้ววิหารเก่าอยู่ใกล้ อุโบสถเก่าน่าจะเป็นวิหารเก่าที่เมื่อกี้วิวเดินมาแล้ว ปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วหอไตรเป็นอาคารไม้ทรงไทยสร้างอยู่กลางสระน้ำตรงไหนคือหอไตรอะคะ ใต้ถุนสูง ส่วนกลางเป็นห้องเก็บพระไตรปิฎกโดยมีระเบียงเดินรอบหลังคาเป็นทรงจั่ว หน้าบันสลักจากไม้ฉลุ ลายประดับกระจกสี เมื่อพิจารณาจากรูปแบบของศิลปะของโบราณสถานแห่งนี้สันนิษฐานว่าคงสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โอ้ ถ้าสร้างตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นคือรัชกาลที่หนึ่งเลยนะ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ จริงสิ นี่ ตรงนี้นะคะ มาขอพงขอพรขอเลขมีที่นี่มีจุดธูปเลขด้วย
แปดหนึ่งจริงด้วย
เราเราเจอได้เลขหนึ่งอีกแล้วเหรอ
แปดหนึ่ง
ตายแล้ว
โต้สั่งเส้นอะไรไปคะ
โตโต้
นี่กำลังคิดอยู่เนี่ย
โตโต้
บิล อาซีบอกเดี๋ยวเราถูกรางวัลที่หนึ่งอาซีจะไปลาวเอ้ยจะไปพม่า
พม่า
ทำไมว่าพม่า
เอาจริงๆนะเอา
ก็ปากแดง
อ่าเออเพราะปากแดงไปไง
จริงเอาจริงๆนะตอนเนี้ยเงินสดในกระเป๋ามีน้อยกว่าลอตเตอรี่อีกอะ
บิลหลบหลบ
อยากไปชเวดากองสายมูอีกแล้ว
นั่นไง
<laughs> ไม่ไม่พ้น
นี่ก็เพิ่งพูดอยู่ว่าไปพม่าเลยไหม
ได้นะได้อยู่
ได้อยากไปชเวดากอง
เราไปวันหนึ่งก็ได้บินไปบินกลับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีไปรถตู้ด้วยไม่ใช่
ใช่ อยากไปชเวดา
ตรงนี้เราก็แวะกินข้าวกันข้างโบสถ์นะคะ ทุกอย่างโบราณหมด เมื่อกี้กาแฟโบราณ ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวโบราณ แล้วก็เหล่าพวกหน้าตาโบราณ
เอาโค้กสองขวดครับ น้ำเปล่าสี่
อันนี้น่าจะขนมจีนโบราณนะเว้ยเชื่อกูดิ
ใช่ไหมลุงมดโบราณไหม
ใช่ ก็ใกล้ๆละใกล้ๆละแต่ไม่โบราณพอกับมึงอะค่ะ ไม่กินอะไม่ชอบ
แม่ค่ะพี่อายุสิบเจ็ด
ลองอร่อย
ไม่ชอบ
อายุสิบเจ็ด
ถ้าคนไม่กินอะ
ดูดิโตโต้ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เอาของน้ำแดง
โตโต้เชื่องมากเลย เชื่องมากเลยใช่ไหมคะ
เท่าไหร่ครับ
เขารออยู่
อุ้มกลับบ้านได้ปะ
เขารออยู่ เขารออยู่
โต๊ะ
เขาจะรอฟาดเราอยู่
เขาเขากินอะไรไหมคะ หมายถึงว่าเวลาคนกิน อ๋อเขาชอบกินเกี๊ยว
อ่ะ
อืมเรียบร้อยกูซื้อแล้ว
อ่ะ ลุงมดจัดไป
โต๊ะ
โตโต้ชอบกินเกี๊ยว
เมินเขานอนอยู่
อ้าว
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวสิ เขาเขายังไม่ชินก็ยังไม่ชิน
เป็นของกู
ไม่ใช่ลงยูทูบ
ดูมอง
ไปแล้วคน
ดูมองเอ้ยกินแล้วกินแล้ว
คนมาซื้อเกี๊ยวให้โตโต้โตโต้ท้องอืดเลยนะ
อืม
ไม่กินกูกินนะ
ค่อยๆค่อยๆ
เอาละเอาละ
เขากินเขากิน
ค่อยๆเฮ้ยเขากินเกี๊ยวจริง
เฮ้ยกัดกัดเลยอะ โตโต้กินเกี๊ยว
เออทำไมมันเป็นขี้เรื้อนอ่ะ
ไม่ เขาตี
เขาจิกจิกขนตัวเอง
เขาตี
อ๋อตีแพ้แล้วโดนมาปล่อย
ของ
เวรกรรม
เป็นบุญเขาแล้วล่ะเขาไม่ได้มาอยู่วัดเนี่ย สบายเลย
ใช่จะได้ไม่ต้องไปตีชาวบ้านเขา
ไม่งั้นกลายเป็นไก่ใต้น้ำ
ใช่ เป็นโตโต้กินเกี๊ยวไป
บางที่ไง
เออเ
แล้ว
เขาตีแพ้มัน
พื่อนเพื่อนหนูอ่ะเพื่อนหนูเวลาตี
ไก่ต้ม ลงหม้อ
อืม
แพ้เสร็จปุ๊บมันเอาไป
ลงหม้อ
ลงหม้อ
ทำไก่ใต้น้ำ
ลงหม้อ
ลงหม้อหมด
หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ลง
กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บิวด้วยนะคะ